มาเจองามคักพี่น้องเห็ดขอนสน บานโอ้ย งามคักงามแน่เบิ่งดู เบิ่งสภาพ ปาด อุ้ยตาอ่อนซ่อนกึ่งเมื่อซะเนาะแบบนี้นะนะอืม โอ้ คักแน่แท้เอ้ย เบิ่งเถอะ ถ้ามันบ่บานก็แนมบ่เห็นเนาะนี่เอาดอกจุ่มๆมันก่อน เบิ่งดอกจุ่มคุดทั้งหากเลยพี่น้อง เอาทั้งหากเลยเนี่ย นี่ เอาไปปลูกในสวน <laughs> อืม งามคักคุณ เว้ย ใครโทรมาเอ่ยเดี๋ยวเบิ่งได้แป๊บหนึ่ง ไอ้ตุก เดี๋ยวยังบ่หลับ <laughs> อ้ายนี่ โอ้ยเก็บจังใดล่ะบัดนี้โอ้มันคือใหญ่แท้เบิ่งเด้อต้องสิสัวเบิ่งให้มัน กระเด้งขึ้นเบิ่ง แห่งใดน้อสิเอาขึ้นได้นี่ ต้องเอาเสียมมาขุด โอ้โห โอ้โห ป๊าดมาก่อใหญ่คักใหญ่แน่แท้ โอ้ เลาะหาหล่อนแทบตายมึงดู พ่อนน่ะ พี่น้องเอ้ยบังดูพูนะ โอ้พุ่น เฮ็ดจังใดพุ่นพุ่นเบิ่งกอมันพุ่น เห็ดนะนี่เห็ดอืม โอ้โอ้โอ้ตาย โอ้ ป๊าด มึงดู เดี๋ยวเดี๋ยวกึ่งออกแล้วเดี๋ยวใส่เบิ่ง เมื่อเบิ่งพี่น้องเอ้ยกึ่งออกแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ ขามันสวยรวยแกงแซ่บขนาดนี้นี่ กำลังบานแต่บ่แก่ เบิ่งดู แกงแซ่บคัก อืม เนี่ยเอาเป็น นี่ไปเลยยกโอ้โอ้โอ้จะหัก เอาสีไปเลยเนาะนี่ นี่ นี่ อู้ เบิ่งขาอู้ยงามกับปันขานางงามปันนิ้วมืออรด ต้องตั้งซื้อใหม่แล้วโอ้มีด นี่เบิ่งนี่ขอนใหม่ นี่ล่ะ เบิ่ง <laughs> คักแน่เลย นี่เบิ่ง ตายตาย โอ้เดี๋ยว กำลังเริ่มออกแล้วเพิ่นนี่ กึ่งเอาเบิ่งดู คักขนาด คักขนาด อืม กึ่งอีกเงาเนี่ย เงานี่เต็มกระตาพอดีเลย เบิ่งพุ่น ปาดกึ่งออกมา งามบอพี่น้อง พุ่น หลังตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ นี่ เอาจังสี่แหละไปตัดมันยังบ่หกมือหกตีนพี่น้องเลย <laughs> ยกขึ้นรถสบายสบายกึ่งแบบห่าง ทางหากมันนี่แหละอ้าว ปาดพุ่นน่ะ งามกำลังงาม โอ้นี่ นี่ โอ้ อุ้ยงามคัก กำลังแกงแซ่บๆ โอ้ย จุ่ม ออกซ่าออกลาโพด โอ้ยคัก โอ้ เบิ่งดูพุ่นน่ะ งามโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอามาคอยมาตัด เก็บเลยมันบ่ดับแนวดอก นี่ เบิ่งดู มันจะกองงาม สวยๆกำลังออก ปาดโถ เฮ้ยพุ่น คักขนาดคักขนาดอ่อนซ่อนดีเฮ็ดจังไดล่ะนี่ หลายแท้โอ้ยเห็ดคือหลายแท้ กำลังออก เห็ดขอนสน เบิ่งพุ่น เห็ดดำ แต่เห็ดแร่ คักบ่พี่น้อง คักบ่นี่อู้ยคักขนาด ขี้ดิน เอาสิเนาะเอาเมื่อแบบนี้ อีกจุ่มหนึ่งอู้มีสองจุ่มอ่ะ กำลังเติมตรุมเบิ่งดอกมัน มีแต่ขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ขางามคักอุ้ย สมหล่น นี่กำลังแสบๆเลย เก็บกองไว้อู้งามครับ ฮาดคักแน่ โอ้เสียดายเด้ บ่เอาเขาบอกบ่ให้เอาดอกบานมันมาสั่ง เขาจะได้แต่ดอกจูมเขาสั่งมา โอ้ยบังอ้าวโอ้โอ้หนาม โอ้ยเจอแต่หนามพี่น้องเอ้ย หนามทิ่มหนามแทง นี่ เออ เก็บอู้พุ่นน่ะ เบิ่งพุ่นโอ้ยเหยียบหัวเห็ด เด้อนี่ งามคักงามแน่เหยียบมันล่ามไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ยหญ้าหลายอื้อ <laughs> กำลังขึ้นเออ เบิ่งพุ่น ห้อยห้อยโดนเหยียบมึงดูเอาเป็นกองสิล่ะ รอดปะน้อ